สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีลำเพลิน Official นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มีการโพสต์เมื่อคืนนี้เนาะนะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะ วันนี้ก็ได้มาอ่านคอมเมนต์นะ เรามาดูโพสต์ก่อนโพสต์ว่า บอสเจอบอสโจเลยสิเครียด อีแม่จูงแขนเข้ามาหลังเวทีสามคนเล่นดีกว่า สาวน้อยวงหนึ่งพันนะ เกิดอะไรขึ้นครับ แอดมิน แอดมินคนไหนเป็นคนโพสต์สารภาพมาซะโดยดีเนาะสารภาพหนึ่งในนั้นไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผมโพสต์นะ คือที่ผมมาพูดในตรงนี้เนาะก็คือได้อ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับ ที่ พูดถึงนะครับกับโพสต์โพสต์นี้เนาะต่างก็ มีคอมเมนต์ที่แตกต่างกันไปนะฮะก็คือจนเกิดกระแสอยู่สอง สอง สองด้าน แต่ผมจะอธิบายแบบนี้เนาะที่ผมได้อ่านคอมเมนต์เนาะผมขออนุญาต เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปก่อนดีกว่านะครับ ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับ เป็นเป็นการร่วมมือระหว่าง เฮียหน่อยหมอลำไอดอลแล้วก็บอสโจนะครับได้สร้างหมอลำเพลิน น้องใหม่ขึ้นมาเพราะว่ากระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมันเป็นกระแสที่แบบว่า ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง จนแบบว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกๆที่นะครับ ที่จะหาสาวน้อย เพชรบ้านแพงไปเล่นในงานบุญต่างๆ หรืองานอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าต้องการวันแบบวันดีๆฤกษ์ดีๆศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยต้องจองกันแบบข้ามปี แบบงานลอยกระทงเนี่ยที่ผมเห็นมานะ ที่นครสวรรค์นะ จองกันห้าปีเลยนะ ปีเจ็ดสองอย่างเงี้ย เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอย่างเงี้ยนะครับต้องจองกันต้องจองกันลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วันธรรมดาก็เต็มเต็มเกือบเกือบหมดทุกๆปีนะครับ ซึ่งในแต่ละฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะมี คิวงานมากกว่าสองร้อยงานนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด ทำให้เจ้าภาพต้องการลำเพลิน ลำเพลินหมอลำเพลินมากขึ้น จึงได้เกิดสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นตัวเลือกให้กับเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พอเปิดฤดูกาลเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะก็มีศิลปิน แนวหน้าหลายๆคนเลยนะครับ อย่าง แม่พญาก็คือแม่ติ๋มนะครับกุสุมาพ่อพญาก็พ่อนันนะฮะแล้วก็มีศิลปินพระเอกนางเอกอย่างเช่นนางเอกก้อยชาลินีนะครับพระเอกท็อปธนาชัย นะครับพระเอกนางเอกผู้นำทีมงานแล้วก็พระเอกฮอตดี้นะครับแล้วก็นางเอกป๋อมแปมนะฮะแล้วก็มีดาวรุ่งใหม่ๆหลายๆคนน้องฟอส น้องเจ๋งเป้งน้องฮักแพง อุ้ยหลายคนอะหลายคนมากจนจนผมผมถ้าผมพูดชื่อใครไม่ไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็มีน้องใหม่หลายๆคน น้องสกาย น้องเดียน้องแก้ม น้องฟ้าใสน้องเนเน่ แล้วหลายหลายหลายน้องเนาะถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่ถ้าพี่ไม่เอ่ยชื่อก็จะโกรธพี่นะพี่จำจำไม่ค่อยได้นะฮะก็นี่แหละฮะก็คือเกิดศิลปินมากหน้าหลายตาทั้งหน้าใหม่ดาวรุ่งดวงใหม่แล้วก็ศิลปินที่มีประสบการณ์มาสร้างสีสันบนเวทีเออแล้วก็ยังมีเกิดไวรัลเนาะเกิดไวรัลนางเอก นางยักษ์ของเราก็คือน้องหมิวน้องหมิวที่เล่นเป็นนางยักษ์แล้วก็ร้องเพลงอ่าได้แบบกินใจหลายๆคนซึ่งน้องหมิวเนี่ยก็มีจุดเด่นของเรื่องของการเสียงร้องนะถ้าเปรียบกับหมิวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบิว บิวจิต ลักษณะแบบนี้เลยนะครับมาสร้างสีสันบนเวทีให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ม่วนกันหน้าฮ้านนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวกับบนเวทีให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยลำเรื่องลำเพลินปีนี้ก็คือเรื่องของพระอภัยมณี ในส่วนของที่ แอดมินเนาะได้ได้โพสต์ได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นที่แบบว่า บอสโจเลยสิเครียดอีแม่จูงแขนเข้ามาหลังเวทีสามคนเล่นดีกว่าสาวน้อยวงหนึ่งพะนะผมว่าอาจจะเป็นการแบบหยอกล้อกันมากกว่านะครับทางผู้บริหารก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเจตนาอะไรเจตนาอะไรหลายๆอย่างเนาะแอดมินก็ไม่ได้มีเจตนาแต่ผมอยากให้มอง เอฟ ซี มองเป็นเรื่องแบบนี้ดีกว่าเนาะคือเป็นการแบบเป็นคอนเทนต์สร้างกระแสให้แบบคนอยากจะติดตามคนที่ไม่เคยดูสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็อยากจะไปดูสาวน้อยลำเพลินโชว์อะไรลักษณะแบบนี้มากกว่าคืออยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ได้เข้าใจ นะครับและเข้าใจเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทาง แอดมินอยากจะนำเสนอเนาะซึ่งหลายๆคอมเมนต์เนาะก็ยังมีคอมเมนต์แบบ ให้กำลังใจแล้วก็พูดถึงว่าเพราะอะไรกระแสวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ถึงได้ มีมาอย่างต่อเนื่อง โอเคจริงแหละเราเปิดวงตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนาะครับก่อนก่อนหมอลำทุกๆวง นะครับเพื่อ ที่จะให้เป็นตัวเลือกสำหรับเจ้าภาพที่ยังไม่มีมหรสพมหรสพ มหรสอ่าไม่มีหมอลำเป็นอ่าเอาไว้ไปเล่นตามงาน นะครับเอาไว้เล่นตามงานก็คือก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งแล้วก็หลังจากที่ได้เดินสายทำการแสดงมาก็มีเจ้าภาพ เจ้าการเจ้างานหลายๆจังหวัดหลายๆวัดหลายๆสถานที่ทั้งผู้จัดนะครับก็ได้มาจองคิวแบบ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกแล้วก็เป็นปีที่ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้นะก็คืออยากจะ ให้ทุกคนมองมองอย่างนี้ดีกว่า นะครับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเป็นหมอลำเพลินเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่เป็นลูกนะครับซึ่งศิลปินทุกๆคนนะฮะก็อยู่ในสังกัดนะครับ บ้านหลังเดียวกันนะครับก็คือบ้านสาวน้อย นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คืออยากจะให้ เอฟ ซี นะครับทั้งวงหนึ่งวงสองวง วงไหนไหนทุกๆวงของหมอลำประเทศไทยนะฮะอยากให้จะดูการแสดงบนเวทีนะครับเป็น สิ่งที่ สร้างสีสันสร้างความสุขสร้างความม่วนนะครับให้กับทุกๆครั้งที่เราได้ไปชมการแสดงนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับหมอลำน้องใหม่ยังมีอะไร ที่อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้ชมอีกหลายๆอย่างเร็วๆนี้นางเอกก้อยชาลินีก็จะมีซิงเกิลให้ทุกคนได้ ได้ฟังกันนะฮะแล้วก็มีศิลปินน้องใหม่เข้ามา เสริมทัพอีกเยอะนะครับฤดูกาลนี้อาจจะเป็นเป็นแค่แบบ อ๋ออีกมินิมิติหนึ่งเนาะมิติหนึ่งที่ทุกคนแบบว้าวกันไปแล้วนะครับผมเชื่อนะครับว่าในฤดูกาลหน้านะฮะสาวน้อยลำเพลินโชว์จะต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนแน่นอนนะครับเพราะว่า เราก็ได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หลายๆเรื่องแล้วนะครับในสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่อยากจะให้ทุกคนนะครับมองว่า สิ่งสำคัญที่สุด นะครับ หมอรำจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็อยู่ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ จะมีอะไรชี้แนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับบอกมาได้นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ